สวัสดีครับ ผมโชน Alpha Wolf นะฮะวันนี้ผมจะมาแชร์ สาม เทคนิคนะฮะถ่ายวิดีโอยังไงให้ดู CINEMATIC ด้วยอุปกรณ์ขาตั้งกล้อง SIRUI เอช เอช ยี่สิบห้า Video Tripod ตัวนี้นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับเทคนิคแรกนะก็คือการ pan เป็นการเคลื่อนกล้องตามแนวนอนนะจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย เหมาะสำหรับการติดตามวัตถุหรือนำสายตาไปยังบางสิ่งนะฮะเทคนิคที่สองก็คือการทิวเป็นการเคลื่อนกล้องตามแนวดิ่งนะจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบน เพื่อโชว์ความสูงของวัตถุ หรือเปิดเผยบางอย่างนะฮะสำหรับเทคนิคที่สามก็คือการรวม pan และทิวเข้าด้วยกัน เพื่อให้การเคลื่อนไหวสอดคล้องกับแบบมากยิ่งขึ้นนะและมีความน่าสนใจ เท่านี้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถ